ดูข่าวทางเมืองไทยก็ปัญหาชายแดนเขมรเนาะ ไทยเขมร ก็สงสารชาวบ้านบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเนาะที่เขามีเอกสารสิทธิ์ เมื่อสี่สิบปีที่แล้วอ่ะสี่สิบ สี่สิบกว่าปีที่แล้วที่เขมรมัน ลี้ภัยมามันเกิดสงครามกลางเมืองแล้วก็อพยพมาที่ที่ที่เมืองไทยอ่ะ เลยมาลี้ภัยอ่ะพอเหตุการณ์สงบก็ไม่กลับบ้านตัวเองก็ยึดเอาที่ ของคนไทยอ่ะ คือเหตุการณ์สงบแล้วก็ไม่กลับอ่ะเออที่ประมาณสองพันกว่าไร่อ่ะ เออก็เป็นของเขมรก็อยู่อยู่แล้วอยู่เลยอยู่จนรากงอกอ่ะ อืมแล้วสงสารสงสารคนไทย สงสาร ชาวบ้านหนองจานอ่ะที่เขามีเอกสารสิทธิ์อ่ะ เขายังเก็บไว้อยู่เลยอ่ะเขามีเอกสารสิทธิ์ ตั้งแต่มันยังเป็นตรงนั้นมันยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรีอ่ะเออ แต่ตอนนี้เป็นเป็นจังหวัดสระแก้วเขามีเอกสารสิทธิ์แต่เขาเข้าไปทำกินไม่ได้เพราะเขมรมันยึด โอ้โหเห็นข่าวแล้วก็แบบ คือเราเราไม่ไม่ใช่คนที่นั่นเรายังรู้สึกว่าโอ้โหมันทำไมมัน มันน่าสงสารอ่ะคือเป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยเป็นคนไทยมีเอกสารสิทธิ์ คือตั้งแต่เกิดมามันก็เขามันก็พ่อแม่เขาก็ทำมาหากินตรงเนี้ย แล้ววันดีคืนดีเกิดสงเขมรเกิดสงครามกลางเมืองแล้วเขา อบมาที่ตรงเนี้ยมันเป็นศูนย์อพยพลี้ภัยมา เออเหตุการณ์สงบแล้วไม่กลับก็อยู่นั่นต่อเลย แล้วคนไทยที่มีถือมีเอกสารสิทธิ์อ่ะเข้าไปทำกินไม่ได้อ่ะเออถ้าเข้าไปอ่ะจะได้กินจะได้กินกับจะได้กินกระสุนอ่ะเออ แล้วเขาก็ต่อสู้ดิ้นรนกันมา มันสี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะจนเมื่อคืนนี้ดูข่าวแล้วคุณตาก็บอก แกก็ใกล้จะตายแล้วแกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะได้คืน คือทุกคนเขาก็มีเอกสารสิทธิ์ไงแต่ว่าเขา เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปทำกินไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้อะเออบางคนสี่สิบไร่บางคนเจ็ดสิบไร่ อืมสงสารอะ สงสารเนาะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะ ตีเด็กต้องตีตอนที่มันร้อนนะ ถ้ามันเย็นไปแล้วมันตีไม่ได้ ตีจะจะเอาคืนเอาคืนตอนนี้แหละมันดีที่สุดแล้วเออถ้ามันโลภกันอีกสักตั้ง ก็เอาคืนมาแผ่นดินไทยอ่ะเออ ผู้ว่าสระแก้วก็จักก็อะไรเป็นอะไรไปพูดอะไรก็ไม่รู้ เออบอกว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ว่างั้นเขาก็เอาออกมาโชว์เลยเขามีเอกสารสิทธิ์กันทุกคนเออสงสารชาวบ้านมากเลยอ่ะดูข่าวแล้วก็สมเพชเวทนา คนที่มีอำนาจในบ้านเมืองก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปผลัก ไปขับไล่พวกคนเขมรออกไปแผ่นดินไทยแท้ๆที่สองพันกว่าไร่มันมันไม่ใช่น้อยๆนะเออมันไม่ใช่ว่าที่สองเมตรสามเมตรเออหนึ่งตารางเมตรอะไรมันไม่ใช่สองพันกว่าไร่ เออให้เขามาอยู่ทำไมเขาไม่ใช่คนไทย เออประชาชนคนไทยมันต้องมาที่หนึ่งไม่ใช่ เมืองไทยนะมันมีพรรคมันมีพรรค มันมีพรรคเขมรกับพรรคพม่าอืม ทางนู้นอ่ะอีกพรรคหนึ่งก็เป็นพรรคพม่า เข้าข้างแต่พวกลี้ภัยทางพม่า อีกพรรคอีกพรรคหนึ่งก็คือพังพรรคเขมร เออ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบน่าสมเพชเวทนามากเออประเทศไทยมันไม่ต้องมีพรรคการเมืองแล้วงั้นอ่ะอืมก็กลับไปเป็นสมบูรณาสิทธิราชย์ดีแล้ว ไม่ต้องเลือกตั้งไม่ต้องประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีจริง มันมีแต่พวกกูของกู ใครเงินใครดาวเงินใครยาวเงินใครเยอะคนคนนั้นก็มีอำนาจ เออนั่นแหละ สงสารชาวบ้านมากเลยอ่ะแผ่นดินไทยเอากลับคืนมาแล้วคนดีๆอย่างแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางก็จะเกษียณแล้วเออคนดีๆมาแป๊บๆก็ไปมีแต่พวก พวกเปี้ยๆทั้งหลายแหละมาอยู่นานแสนนานหน้าด้านหน้าทนไม่ออกไปสักทีเออ ว่าจะไม่อะไรแล้วนะมันแบบรู้สึกดูข่าวแล้วก็รู้สึก มันรับไม่ได้อะสมเพชเวทนาชาวบ้านมากเลยอะทำไมโดนกระทำมาไม่รู้สี่สิบกว่าปีอะมันไม่ใช่วันสองวันนะมันนานมากมันทั้งชีวิตเขาเลยอะ มีที่ดินก็ไม่ทำมาหากินแล้วเขาแล้วเขาอยู่กันยังไงอะ เออ เอาที่ดินของไทยกลับคืนมาเขมรไล่มันออกไปประเทศมันกว้างขวางทำไมมันไม่ไปอยู่กลางๆประเทศมันมาอยู่ทำไมขอบชายแดนเนี่ย ประเทศของคุณมันก็มันต้องกว้างขวางมันไม่ใช่น้อยๆนะคนก็แค่ไม่ถึงยี่สิบล้านคุณก็ไปอยู่ตรงกลางประเทศไปอยู่ขอบประเทศไปอยู่ทางอื่น ทำไมมันต้องกระจุกตัวมาอยู่ที่ชายแดนไทยอ่ะเออมาแย่งเอาอยู่นั่นอ่ะเออจริงๆเลยคนพวกเนี้ยหน้าด้านหน้าทน แล้วพูดพูดกันอยู่ในกระดาษ เอ สี่ อ่ะข้อตกลงทั้งหลายแหล่น่ะ ก็ไม่เป็นสากกระเบือเรือรบอะไรหรอก มันต้องทำเป็นรูปธรรมเอารถแบ็คโฮไปไปทำไปรื้อออกบ้านมันอ่ะเออมันเป็นที่ของไทย ไปรื้อออกเหมือนที่แม่ทัพภาคที่สองในส่วนของแม่ทัพภาคที่สองเขาทำอ่ะอันนั้นเป็นรูปธรรมที่สุด ไอ้คุณไปเจรจากัน ไปเจรจากันอีกสิบปีสิบชาติมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกเพราะมันไม่ทำตามอืมมันไม่ทำตามเลยเขมรอ่ะเขาบอกว่าคุยกันอ่ะคุยกันเช้าถึงเที่ยงอ่ะ คุยกันรู้เรื่องแต่พอตกบ่ายมันเปลี่ยนแล้วไปตกบ่ายมันที่คุยกันไว้ตอนเช้ามันมันไม่ได้แล้วมันไม่ทำทำแล้วนะอืม นั่นแหละ ก็ สงสารคนไทยเป็นเจ้าของประเทศแท้ๆโดนเขมรมันโดนเขมรมันทำ อืม เพราะเพราะคนที่อยู่คนที่คนที่มีอำนาจก่อนหน้านั้นอ่ะมันมันเชี่ยไง มันไม่ผลักดันออกไป ทหารก็ด้วยทหารก่อนหน้านั้นอ่ะ แล้วก็พวกที่มีอำนาจนักการเมืองก่อนหน้านั้นอ่ะที่มันไม่ผลักดันเขมรออกไป ประเทศของตัวเองแท้ๆแล้วก็เห็นไหมมันก็มา มันก็มา เนี่ยมันก็มาลุกรานเราเออเห็นไหมที่มันทำร้ายเราคนไทยทุกวันทุกวันเนี่ยเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาวางกับระเบิดแล้วก็ให้คนไทยเสียขา เออ ไม่ไม่นั่นสักทีไม่จบไม่สิ้น ถ้าไม่ใช้ไม้แข็งนะ คุณไปเจรจากันเถอะ เจเจเจรจากันไม่รู้อะไรไปเลย A B C J B C P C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  อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเยอะจริงๆจำไม่หวาดไม่ไหว เออ A ถึง Z นั่นแหละ ก็มันไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้นอ่ะ เออ และ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ยกเลิกมันไปเลย คุณเก็บมันไว้ทำไม มันไม่เคยทำตามเลย มันละเมิดเป็นหกร้อยครั้ง มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ ประกาศยกเลิกไปเลย เออ จริงๆเลย เมืองไทยมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ที่พวกนักข่าวมันไปขุดคุยมา เออ ก็พอจะได้ เอ่อ เห็นชาติชั่วของพวกนักการเมืองบ้าง อืม พวกคนที่ไม่ดีอ่ะ มันก็จะได้ออกมาแพรมออกมาบ้าง นักข่าวมันก็ยังมีปากมีเสียงไง ถ้านักข่าวถูกปิดหูปิดตาปิดปากนะ จบเลยประเทศเนี้ย อืม นะ ก็อยากให้คนไทยที่เป็นบ้านหนองจานหรือบ้านอะไรที่อยากให้เอาผืนแผ่นดินไทยกลับมา ที่มันเป็นเขตของเราอ่ะ เอากลับมาให้มันเป็น แล้วก็ทำทำรั้วรั้วรอบขอบชิดกั้นไปเลย อย่าไปติดต่อซบค้าสมาคมกับมันคนพวกเนี้ย อืม สงสารคนไทยอ่ะ เออ คนที่อยู่ชายแดน โอ้ย คนทำมาหากิน คนบ้านๆ คนรากหญ้าน่ะ ต้องโดนมันลุกลานอ่ะ แล้วก็อย่างเงี้ย บ้านหนองจานเงี้ย เอกสารสิทธิ์มี แต่ว่าเข้าไปทำกินไม่ได้ มันน่าสงสารมากเลย อืม ก็อยากให้เอากลับคืนมาเป็นของคนไทยนะ เขมรก็ไล่มันกลับไปอยู่ประเทศมันดิ พื้นที่มันกว้างขวางจะตาย มันมาอยู่ตรงนี้ทำไม เออ นะ ก็ติดตามข่าวทุกวันค่ะ ส่งกำลังใจให้ ให้คนไทยได้พื้นแผ่นดินไทยเรากลับมานะคะ อืม ถึงจะอยู่ต่างประเทศแต่ก็รักเมืองไทยนะ เราคนไทยอยู่ที่ไหนก็คนไทยแหละ นะ ก็อยากให้อะไรที่มันถูกมันต้องมันดีมันงามอ่ะ ให้มันกลับคืนสู่สังคมไทย อะไรที่มันไม่ดีไม่งาม คนที่มันขายชาติก็ขอให้มันพินาศล่มจมตายตกไปตามกันนะคะ